ตอนนี้เรากำลังโชว์สาวน้อยตกน้ำนะครับผม
อย่านะ
เดี๋ยวให้นางแบบแบบว่ายกขาขึ้นไปข้างหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าน้องจะค้างไว้ได้กี่นาที กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับผมเอ White Gallery นะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับน้อง
เจลลี่ค่ะ
ก็วันนี้เราพาเจลลี่มาอยู่ที่สวนรถไฟนะครับผมวันนี้เราจะพากันไปถ่ายรูปมุมลับที่สวนรถไฟครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกัน มุมลับที่สวนรถไฟเดี๋ยววันนี้เราจะเดินแบบให้ทั่วสวนรถไฟเลยตรงไหนเจอมุมสวยหรือมุมที่แบบแปลกๆเราก็จะมาถ่ายกันเริ่มจากตรงนี้เลยที่แรกเข้าประตูมาในทางซ้ายเจอนี่ป้ายจอดจักรยานแล้วก็มาใช้ตรงนี้ถ่ายรูปกันตรงนี้ก็จะให้น้องแบบนั่งสวยๆบนแบบที่จอดจักรยานเนาะ ตรงนี้ก็จะใช้ที่จอดจักรยานครับที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยให้เป็นกรอบให้รูปเนี่ยให้น้องแบบมุดลงไปครับผมแล้วก็ถ่ายลอดผ่านตรงนี้ครับ ตอนนี้เจลลี่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบค่ะ
จบจากที่ไหนนะ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
ยังไม่รับปริญญาเนาะ
ยังเลย
แล้วแบบมีทำงานอะไรไหมตอนนี้หรือว่า
อืมตอนนี้ก็เนี่ยมาถ่ายแบบ <laughs> แล้วก็มีทำแบบเป็นศิลปินค่ะวงที่เอ็มคาเฟ่
โอ้ เสียมคาเฟ่
ใช่
ที่รู้จักติดตาม
เยี่ยม <laughs>
อ่ะนี่เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนี้กันดีกว่าต้นไม้แนวต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวเจลลี่ไปต้นที่2ก็ได้ก็จะเป็นแนวต้นไม้โผล่หน้าออกมาจากต้นไม้เราเคยมาสวนรถไฟกันด้วยวะ
เคยตอนนั้นมีจำไม่ได้ละสิ จำไม่ได้ละสิ
ลืมเนี่ย แก่แล้วอย่างเงี้ยแหละความจำสั้น นี่เราก็ให้น้องโผล่หน้าออกมาจากต้นไม้นะครับเราก็ใช้ต้นไม้เป็นโฟกัสไปเอามาอีกนิดได้ไหมแบบ จากเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าเราอยากได้โบเก้ใช่ไหมเราก็นี่มองหาต้นไม้เลยเราก็ให้นางแบบหันหลังให้ต้นไม้นะทีนี้เราก็แบบเปิดเลนส์ F กว้างๆแล้วก็ซูมเข้าไปเราก็จะได้โบเก้จากแสงที่ลอดจากต้นไม้ออกมา ตอนนี้เราก็มาเดินตรงทางจักรยานครับเลาะทางซ้ายมาเรื่อยๆจากทางเข้ามานะนี่เราก็จะมาเจอเนี่ยป้ายบอกทางมันดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ก็ให้น้องนางแบบน้องเจลลี่ของเราไปยืนก็ได้1 2 3มันเปิดด้วยอ่ะสนามเทนนิสที่เรามาแล้วมันไม่เคยเปิดเลยสนามเทนนิสที่แบบมีหญ้าแล้วเราก็จะเปียกใช่ไหม
ร้อนค่ะแต่ว่าสู้ <laughs> โอ้ย ไม่นะ ไม่ทันจ้า
ไม่นะไม่เปียก
เปียกแล้วไม่เหลือจ้า
ยืนพิงรั้วไว้
ไม่ออก
อะไรอะของมันว่าอะไรดำๆนึกว่าเราแบบจักรแลดำ
เฮ้ย
ทำไมไม่เคยเห็นตรงนี้วะเคยเห็นด้วยเหรอเราเคยมาด้วยเหรอ
มันเปลี่ยนไปเหรอ
ไม่รู้เปลี่ยนไปเลยจำไม่ได้เองวะ
<laughs> พี่เอจำอะไรได้บ้าง
พี่ไม่ได้ลืมเจลลี่นะ
หรืออันนี้ใช่บึงอะนะ
ใช่ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละนะ
<laughs> บึงไหนล่ะบึงไหนหรอ
จำได้ ไม่ลืมไม่ลืมตรงนั้นแหละ
ลืมชัวร์
มันหลายปีแล้วไงเพราะว่า
เฮ้ยนานจริงสองปะ
2-3 ปีประมาณนั้นนะที่เราถ่ายกันนั่นไงเหลืองๆของเรา
เย่
ที่สวนรถไฟนี้มีเยอะมากไอ้เหลืองๆแบบเนี้ยเขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้อะแต่มากับสวนรถไฟที่ไรก็ต้องมาถ่ายกับดอกเนี้ยเป็นเหมือน signature เราไปถ่ายตรงนู้นกันตรงนี้เราถึงดอกไม้สีเหลืองกันแล้วของเราเจลลี่เจลลี่ยืนนั่นแหละยืนหน่อยเจลลี่ยืนหน่อย
ยืนแล้ว
ตอนนี้ก็พอให้น้องไปยืนแล้วใช่ไหมเราก็ให้น้องไปโพสท่ากับดอกไม้ตรงนั้น1 2 3สวยนะ
พี่เอถ่ายอะไรก็สวยหมดแหละ
ไม่เห็นละ เพราะพี่เก่ง
ใช่เพราะพี่เก่ง
หรือเพราะเราสวย
เพราะพี่เก่ง
นี่ถ่อมตัวมากครับผม
<laughs>
เราก็อยู่ที่พุ่มเดิมนะครับแต่ว่าเราแค่หมุนออกมาอีกมุมหนึ่งของต้นไม้ แบบอยู่คนละมุมอันนี้จะเป็นมุมที่แบบแสงแดดไม่โดนเราก็จะย้อนแสงไปเลยเนาะไม่เชิงย้อนแสงหรอกเพราะว่าต้นไม้มันบังหมดแต่ว่าเราก็จะได้มุมที่แบบรูปดูใสกว่าเดิมลองเอาดอกไม้มาแบบปิดหน้าปิดตาอะไรอย่างงี้ไหมนั่นแหละปิดหมดเลยดีดีดีเราก็จะได้แบบรูปหลายๆมุมหน่อย1 2 3นี่ก็เหมือนเดิมเราใช้ดอกไม้ตรงเนี้ยเป็นโฟกัสได้เอาดอกไม้บังหน้าเลนไว้มันก็จะเป็นแบบเบลอๆสวยๆให้เรานี่คนนี้ได้ฉายาว่านี่นะเว้ยไอยูเมืองไทยนะเว้ย
เฮ้ยสวยจัง
ดีอยู่ดีอยู่รูปสวยเหรอไม่รู้
รูปสวยเหรอไม่ค่ะตากล้องสวย
ไม่รู้ ก็อย่างที่บอกแบบกันทุกคลิปเลยนะครับว่าอย่าลืมถามน้องว่าแบบชอบหน้าตัวเองของมุมไหนเนาะแล้วน้องก็จะได้มั่นใจด้วยเวลาถ่ายสำหรับเจลลี่มุมไหนครับผม
รูปไหนได้ที่พี่เอคิดว่าดีค่ะ
สวยทุกมุมครับน้องจะพูดว่า
<laughs> จริงๆอะถ้าเมื่อวานหนูไม่ทักไปคือพี่เอก็ลืมแล้วปะว่าเรานัดกันอะ
ใช่
โอ้ยดูดิ
เบลอมากช่วงนี้
พี่เอจำอะไรไม่ได้เลยจำน้องไม่ได้ด้วย
นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายกันนี่อุโมงค์แห่งความสุข
เย้สุกยัง
สุขแล้ว
สุกแล้ว <laughs> มีเดียมเวล
นี่พอเราเดินเข้ามาที่สวนแห่งความสุขใช่ไหมก็จะเจอสะพานและท่าน้ำนะครับผมให้น้องเจลลี่ไปนั่งรอพี่มากตรงนั้นนะ
ได้ค่ะ
นี่เดี๋ยวนั่งถ่ายตรงนี้ก่อนจะเปื้อนไหมเปื้อนเป็นไรไหม
เปื้อนแน่เลย
หรือนั่งยองยองก็ได้เดี๋ยวน้องต้องไปธุระต่อเข้าใกล้น้ำอีกได้ไหมไม่เอาแบบหัวทิ่มลงไปนะ
มัน ฮึ พี่มากค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทะเลสาบนะครับผม เจลลี่เอาแบบเดินข้ามสะพานไหมแต่ว่าข้ามมาทางนี้นะ
หนูเดินจากฝั่งโน้นเหรอ
ใช่ใช่ เดินข้ามสะพานมาเราก็คอยสแนปไป ก็แบบว่าที่เราให้น้องแบบเดินแทนที่อยู่นิ่งๆใช่ไหม ก็จะเป็นแบบว่า moment แบบขยับตัวจะได้ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ทำไมพี่เอถึงตั้งชื่อว่า White Gallery อ่ะชอบโทนขาวๆ clean clean อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบผู้หญิงขาวๆ
อุ้ย
หลอกหลอกหลอกก็ไม่ตอนแรกก็แบบตอนนั้นแบบโทนแบบ clean clean ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันกำลังฮิตใช่ไหม
อืม อืม
ก็เลยนั่นแหละได้เป็นที่มาของแบบว่า
White Gallery
ใช่ก็แบบอยากให้ชื่อมันติดหูคนด้วยอะไรอย่างนี้ติดไหม
ติด
ติดหู
ติดอะไรดี <laughs> คิดไม่ทัน
ไปต่อไม่ได้แล้วครับ
ไปต่อไม่ได้ตัดใจก็ไปไม่ถึงค่ะ
นู่น เดี๋ยวเราไปนู่นตรงขอนไม้ตรงนู้นกัน คือจริงๆแล้วอ่ะผมตั้งใจจะแบบอธิบายแมปเข้ามาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมแต่ตอนนี้คือเดินวนไปวนมาแล้วแบบจำไม่ได้แล้วก็คือดูสถานที่เอาแล้วกันนะกะจะแบบให้เขาเข้าใจง่ายๆมาง่ายๆไงตอนนี้
เรายังงงเองเลย
ไม่ทันแล้วเรายังงงเลยเรายังหลงเลยนี่เจลลี่ยืนบนนี้ก็ได้ดีครับ1 2 3เดี๋ยวให้นางแบบแบบว่ายกขาขึ้นไปข้างหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าน้องจะค้างไว้ได้กี่นาทีอันนี้ไม่มีเทคนิคอะไรนะครับแกล้งเฉยๆ
เมื่อกี้ล้มไปแล้ว
ดีครับพอแล้ว
ไม่ล้มค่ะ
ตอนนี้เรากำลังโชว์สาวน้อยตกน้ำนะครับผม
อย่านะ
ค่อยๆมาค่อยๆมา
โอ้ ไม่ตกค่ะ
หลังจากเราข้ามแม่น้ำมาอย่างลำบากนะครับผมก็มาเจอนี่ป่าสนใช่ไหมเขาเรียกป่าสนหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่แหละสวยดีเราก็ให้น้องไปยืนตรงกลางเนาะแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่สองข้างทางแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันสวยๆ1 2 3แล้วก็ไปเล่นต้นไม้กับใบเนี่ยครับ แบบจะรีบไปแอบอยู่ข้างหลังก็ได้แล้วก็แหวกตรงนี้เข้าไปย่อหน่อยได้ไหม1 2 3เหนื่อยไหมครับผม
ไม่ค่ะ
ไม่เหนื่อย
ไม่อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเราไม่เตรียมมันก่อนนะ
อ๋อตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ
จะเจอนี่ทางเข้าสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นอีกสวนหนึ่งสวยดีเราไปดูกัน สะพานตรงนี้ก็สวยถ่ายรูปกันโอเค1 2 3เดี๋ยวเราไปดูที่สุดท้ายของวันนี้กันนะครับผมก็จะเป็นสนามเด็กเล่นอยู่ในสวนรถไฟเนาะเพราะว่าจริงๆมันยังมีแบบที่ให้ถ่ายเยอะเลยนะแต่ว่าแบบน้องต้องรีบไปทำงานต่อเราก็เลยแบบจะปิดตรงนั้นกันนี่เราเข้าไปนั่งนี่ก่อนเลย
นั่งเฉย
ใช่ใช่เอาหัวออกมานั่นแหละให้วงกลมตรงนั้นอ่ะเป็นกรอบภาพให้เราไป เฮ้ยตรงบันไดนี้ก่อนก็ได้บันไดนี้ก่อนก็ได้สวยดีขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งโอเคอย่างนั้นมองมานั่นแหละ
ๆอันไหนอะ
นี่ตรงนั้นมีต้นไม้เราก็ไปยืนข้างหน้าต้นไม้แล้วก็ถ่ายให้ต้นไม้เป็นกำแพงข้างหลัง 1 2 3ทีนี้ก็เดี๋ยวให้น้องแกว่งชิงช้าไปเรื่อยเบาๆเบาๆได้ไหมอันนั้นมันจะแรงไปไหม เอาเบาๆพอ นั่นแหละ แล้วก็คอยสแนปไป1 2 3ตอนถ่ายก็ถ้าสมมติมีแดดใช่ไหมพยายามอยากให้หน้านางแบบโดนแดดตรงๆถ้าอยากได้รูปแบบ soft ๆใช่ไหมก็ให้น้องหันหลังหาแดดก็ได้หรือหันข้างก็ได้ตรงผมน้องอ่ะจะเป็นประกายสะท้อนแดดออกมาแต่ว่า หน้าจะไม่โดนแดดก็จะดูนุ่มๆที่1 1 2 3ก็จบแล้วเจลลี่วันนี้สำหรับการหามุมถ่ายรูปที่สวนรถไฟเนาะเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ
ก็จริงๆมันยังมีหลายมุมเลยนะเจลลี่ที่แบบเรายังเดินกันไม่ครบแต่ว่าด้วยฝนจะตกด้วยแล้วก็ด้วยเวลาด้วยแล้วก็วันนี้เราได้แค่นี้แต่ก็โอเคได้ถือว่าพอใจมากครับผมโอเคเดี๋ยวให้เจลลี่ฝากผลงานหน่อยครับผม
ค่ะก็ Facebook Page Jelly CM Cafe นะคะแล้วก็ Facebook Jelly น้ำใจค่ะแล้วก็ Instagram Jelly .cm Cafe นะคะฝากด้วยค่ะ
ก็ใครอยากให้มีคลิปอะไรแบบนี้อีกหรืออยากให้นางแบบคนไหนมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบาย